จวงครับ
ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้แอดได้พามา
พี่น้องครับที่พระอาจารย์จวงเป็นนะครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้
เบิ่งต้นไม้
ให้ 953 งวดครับ
จวงหองบ่ค่ะแม่
งวดที่แล้วจ้ะ
งวดที่แล้วครับให้มา
งวดที่แล้ว
จวงหอมต้นจวงหอม
แล้ว งวดที่แล้วครับผม
งวดที่แล้วเข้าเนาะค่ะเนาะ
จ้า
คือเฮาเบิ่งในนี่ครับตัวเพิ่นสิเป็นลายๆต้นเพิ่นสิเป็นลายๆครับผม แล้วก็เบิ่งกัน ให้พี่น้อง
อันนี้เด้อค่ะ
คือสิมาซองอยู่นี่ก็สิว่าบ่เห็นกันเนาะ
นี่ค่ะมาเบิ่งทางนี้
ต้องมาเบิ่งทางพี่ครับ
มันจะมีตัวนี้นี่ค่ะเพิ่นให้แล้วนี่
โอ้ต้นนี้บางนี่มันบ่ครับโอ้สามตัวโอ้เดี๋ยวครับพี่น้องครับ
จ้ะสามตัว สามตัว เนี่ยมันจะเห็นชัดเลย
บ่แม่ต้น
ทั้งสองห้องนี่เห็น2
ถ่ายกล้อง
3 4ครับ2 3 4
นี่ค่ะมี
โอ้ 73
ให้สามตัว
งามคักพ่อหน่อยงามคัก
732
ค่ะ งวดที่แล้วเพิ่น
732
ตรงใดก็ค่ะพี่
ให้ 935
โอ
ตรงนี้บ่ค่ะพี่
้เอาแคปหน้าจอแคปหน้าจอครับ
ตรงได้มันบ่ค่ะแม่ อืม
73คือเปลี่ยน 2 7 7 2เนี่ย32เนาะ
โอ้หน้าจอ
เบิ่งกับรถตา
732 17ก็เป็นได้นะครับ
ให้ดูเอาแล้วแต่ใคร
ครับ
วนไปวนมา
มีโชคค่ะ
ครับ
เด้อ
17 ก็เป็นได้ 21ก็เป็นได้ครับ
12นี่คือชัด ฮะ17 51
นี่ค่ะนี่
ถ้าเราจะเอา3ตัวครับ732นะครับ
17เลยเนาะค่ะ
ถ้าเราจะดูให้ละเอียดก็เป็น17321
ค่ะตอนนี้ให้พ่อหน่วยบ้านเฮากับซีซองกันเนาะค่ะพี่น้องเด้อ
แล้วแต่ครับ ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็น22
ให้ดูเอาค่ะ
ครับพี่น้องก็ดูกันแล้วกันครับผมเพราะว่า งวดที่แล้ว 953 ขึ้นตรงนี้ชัดเจนมากนะครับ
เนี่ยค่อยๆเดินนะลูกเด้อเดี๋ยวจะลื่นเด้อน้ำมันแห้งจ้า
สำหรับที่วังรัฐภานครของปู่อือลือ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะเนาะรอบๆว่างค่ะ
กับพญานาคราช ราชานาคราชครับ พี่น้องครับแคปหน้าจอเลยครับ
ก็ให้
แคปหน้าจอเด้อ
เบิ่งแล้วรวยเพิ่นเอ้ยบ่แม่น
ครับผมสุดยอดความสวยงาม
<laughs> ขอโทษค่ะ
ไม่มีที่ไหนจะมาส่องได้สวยขนาดนี้นะครับผม
บ้านเฮา 94 ส่องเบิ่งก่อนเนาะค่ะค่อยสิได้พาไปส่องตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
นครเนาะค่ะพี่น้อง
พุทธนคร
พ่อปู่อือลือ
ราชานาคราช
ราชานาคราช
จ้า
กับแม่ย่า
แก้วกัลยาเทวี
แก้วกัลยาเทวี
เทวีจ้าจ้าจ้า
ค่ะคุณนะคะ ค่ะ
อยู่ที่เกาะดอนหม้อทองบ้านโคกกระแสตำบลบ้านต้อง
ค่ะ
อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬจ้า
ค่ะ
อันนี้เป็นเกาะนะเกาะดอนหม้อทอง
ค่ะเป็นเกาะดอนหม้อทอง
จ้า
อำเภอโคกกระแส
ไม่บ้านโคกกระแส
บ้านโคกกระแส
ตำบลบ้านต้อง
ตำบลบ้านต้อง
อำเภอเซกา
อำเภอเซกาเนาะค่ะเนาะ
จังหวัดบึงกาฬจ้า
จังหวัดบึงกาฬนะคะเด้อค่ะพี่น้อง
จ้าจ้าเออ
ค่ะเดี๋ยวแอดสิพาไปซองนะคะบัดนี้
จ้า
ต้องเข้าทางนั้นนะคะเนาะขี้ตมค่ะ
จ้าขอทางที่เราไม่ใช่ลื่นเด้อ
ค่ะซองไปน้ำกันพี่น้อง อ้าวหมุนบ่ได้ กล้องของแม่ไลฟ์สดหมุนบ่ได้ บ่ได้ โอ้ยกล้องแอดไลฟ์สดบัดนี้พี่น้องสิแข้งกล้องบ่ได้ไหมลูก
รางวัลแรกเพิ่นได้สร้างองค์ปู่แล้วบัดนี้เพิ่นสร้างองค์ปู่แล้ว
ค่ะพี่น้องคะถ้าไล่สดนี่สิหมุนมุมกล้องบ่ได้ค่ะพี่น้องไล่สดเห็นหมุนมุมกล้องบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะกราบขอโทษขออภัย ถ้าหมุนมุมกล้องมันสิ ตัดไปเลยไหมค่ะพี่น้องเด้อแอดลองสั่ง
คล้ายๆเหมือนกับคำชะโนด
ก็เป็นสิคือหลอก
หยุดอุปหมุนอุปกรณ์
หมุนวะ หมุนบ่ได้เด้อเอามาหมุนให้ได้ออก
มันล็อกไว้มันใส่กุญแจล็อกไว้
หมุนบ่ได้อ่ะ เอ้าหมุนบ่ได้ก็อีตรงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
เห็นอยู่บ่แม่
หมุน แต่มันสิหมุนกล้องบ่ได้ไหมแอดไล่สด ค่ะสิเป็น1 เกตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ1 เกตเด้อพี่น้องเด้อ หาหมุนกล้องได้สิดีได้อนี่เดี๋ยวแอดสิขึ้น ภาพนิ่งให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ให้เบิ่งเอานะคะ
ค่ะเบิ่งอีกเพราะว่า กล้องไล่สดสิหมุนกล้องบ่ได้กล้องมันบ่โอ้ตายแม่
นี่จ้ะนี่ตาม นี่แหละสามตัว
สามตัวนี่เนาะแม่เนาะเอาพี่น้องลองไปแข้งเบิ่งอีกท่านึงเอาเด้อค่ะเด้อ ค่ะลองไปตะแคงเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ
เพราะว่าก็เจ้าถูกรางวัลก็เจ้าก็มาสร้างองค์ปู่องค์ย่าแล้ว
โอ้เพิ่นถือรางวัลเพิ่นก็มาสร้างองค์ปู่องค์ย่าแล้วเด้อค่ะพี่น้องซึ่งงวดที่แล้วได้สามโตตรงๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อสามโตตรงๆนะคะงวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดนี้คิวต่อไปสิเป็นของ FC หรือว่าพี่น้องของพรพารวยเด้อค่ะเด้อค่ะคิวต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะคิวต่อไปนี่ก็สิเป็นคิวของพรพารวยเนาะค่ะหรือว่าทางช่อง สุพารวยหรือว่าของทางช่องบ้านอีพอบ้านเฮาเก่าซีเด้อค่ะเด้อพี่น้องปองปายค่ะคิวต่อไปเนาะค่ะสามตัวตรงๆนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะซ่องเอาเด้อพี่น้องเด้อกล้องแอดกลับบ่ได้ค่ะค่ะกลับละสิหยุดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะเด้อก็ลองไปตะแคงเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาซ่องคักๆค่ะ ค่ะซึ่งซ่องนี่เพราะหยังว่าติพี่น้องเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นได้935ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ก็สิบ่พลาดแท้ละค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะ ค่ะงวดนี้บ่พลาดแท้ค่ะ FC พรพารวยได้แท้ๆค่ะขอนำอีพ่อเพิ่นแล้วเนาะค่ะ ค่ะลองกลับเบิ่งอีกทางหนึงเบิ่งนะคะพี่น้องเด้อเพราะว่าแอดหมุนกล้องบ่ได้ค่ะพี่น้อง
บ้านเฮา94ก็ได้
อืม
เบิ่งในเพจ
จวงหอม
น้องหอมจ้า สมัยก่อนจะมีนิทานอยู่
ต้นจวงหอมเนาะ
ต้นจวงหอมติแม่
จ้า อันนั้นต้นจวงหอม อันนี้ข้าวกลางของหมา
ค่ะ สิไปเบิ่งคอก อุ้ย เบิ่งพี่น้อง พื้นนี่เป็นปูพรมแบบธรรมชาติเลยนะคะพี่น้องเนาะแม่ อันนี้เป็นเลาะหอประทับปู่สร้างมาค่ะ ทาสบริวารปู่แม่นบ่แม่ ก็สิปูพรมไว้เลยนะคะพี่น้องเด้อนี่ เป็นพรมธรรมชาติพี่น้อง พรมเกิดเองอัตโนมัติค่ะ ค่ะเบิ่ง
อันนี้ก็เป็นเองหมดเลยค่ะ เขาก็เป็นของเขาเอง
ค่ะ มาเด้อพี่น้องป้องปายค่ะ พี่น้องท่านใดอยากมากราบปู่อือลือเนาะค่ะ ปีนี้เพิ่นเปิดแล้วเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ได้พ้นคำสาป ได้ขึ้นเป็นเมืองแล้วเนาะค่ะ เมืองบึงกาฬขึ้นเป็นเมือง เพิ่นก็ได้พ้นคำสาป เพิ่นก็ให้ได้มากราบมาไหว้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ แอดก็ได้เดินทางมากับพ่อบ้านเฮา 94 สุพารวย พรพารวยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ กับแม่อ้อยพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ โอ้ งามพี่น้อง เป็นบุญหูบุญตาเด้อค่ะเด้อ ได้เข้ามาเบิ่งมาชม คลื่นอาจสิบ่ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ในป่า อยู่ในเกาะเนาะค่ะพี่น้อง อยู่เกาะกลางน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่
ดอนหม้อทอง
เกาะดอนหม้อทอง พี่น้อง เกาะดอนหม้อทองเด้อพี่น้องเด้อค่ะ พืบค่ะ
สงสัยก็โทรมา
ค่ะ มีคุณแม่ใจดีเนาะค่ะ เพิ่นก็มาได้
แม่ปฏิบัติอยู่ตรงนี้ แม่เป็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ คุณแม่
แต่ก่อนต้นนี้มันจะเป็นกลมๆเด้อ
โอ้
อันมายืนตรงนี้ได้จ้ะ
ใช่แม่
ยืนตรงนี้จ้ะ
ยืนตรงนี้เนาะค่ะ
แต่ก่อนทุกปีที่แม่ปฏิบัติมา 20 กว่าปีจะกลมๆ แต่ปีนี้ปู่บอกว่า ปีนี้ปู่เปิดวังแล้วนะลูก เขาบอกอย่างนี้ แต่พอมากวาดใบไม้ เอ้า ทำไมเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ โอ้ย พี่น้อง
ปีนี้เพิ่นก็ถืกเลขสองงวดเลยจ้ะสามตัวตรงเหมือนกัน
โอ้ สามตัวตรงแม่นบ่คะ
จ้ะ เพิ่นเบิ่งนำเพจซื่อๆ ได้ เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งนำต้นไม้เด้จ้ะ
โอ้ เบิ่งนำเพจเนาะค่ะเนาะ
จ้า เขาถ่ายแล้วก็ส่งเขาเจ้า
คือหลังงามแท้แม่เนาะ โอ้ย ขนคิงลุกค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ ทางแอดมินก็ขนคิงลุก คุณแม่ว่าต้นไม้ต้นนี้ ปีกายนี่กลมอูดหลูดค่ะพี่น้อง
ปีกาย
แล้ว
กายกลับไปนู่น
อ๋อ กลมหมด
เพิ่งเป็นสันปีนี้แหละ
โอ้ เพิ่งขึ้นเป็นสันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าพี่น้องป้องปายท่านใดมาเที่ยวมาชมก็สิได้เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
อันนั้นก็เป็นฐานเจ้าปู่เจ้าย่า
ค่ะ ที่เพิ่นถืกเลขมาสร้างค่ะ
ออกไปทางนี้ก็ได้จ้ะ
อ๋อ ค่ะ
เบิ่งต้นไม้ต้นไหนจะไม่เหมือนที่ไหนหรอก ไม่มีที่ไหนเหมือน
ค่ะ บ่มีบ่อนใดคือเนาะค่ะ พี่น้อง เบิ่ง แอดก็สิย่างซ่าๆ ให้เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ พอติ่งแฮงบ่ได้ค่ะ พี่น้อง ติ่งแฮงคลื่นสิหนีจากพี่น้องป้องปายค่ะ แอดก็ขอบคุณเด้อ เอฟซีที่เข้ามาเบิ่งมาชม ก็ขอให้โชคให้หมาน มีโชคมีชัย ถูกหวยรวยรางวัลเนาะค่ะ ถูกหวยรวยเงินทองเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ แอดสิค่อยย่องเอาพี่น้องค่ะ ย้านคลื่นเสียเนาะค่ะเนาะ อันนี้ ปีก่อนนั่นเป็นต้นกลมๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมาปีนี้เป็น คือจั่งพี่น้องป้องปายเห็นนี่แหละค่ะ เนาะค่ะเนาะ ส่องใกล้ๆ ขออนุญาตส่องใกล้ๆ ก่อนเด้อปู่เด้อ ค่ะ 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 พอเบิ่งได้บ่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าอยู่กลางเกาะเด้อค่ะเด้อ เกาะปู่ เกาะหยังก็แม่ เกาะอยู่เกาะดอนหม้อทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อยู่กลางเกาะค่ะ ปู่อือลือ อันนี้ต้นตำรับที่ปู่เฮาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แอดส่องให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ เขาเจ้าว่าเบิ่งนำเพจหรือว่าส่องนำนี่แหละค่ะ ต้นไม้ต้นนี้เนาะค่ะ ซึ่งปีกายปีก่อนนั่นเป็นต้นกลมๆ ค่ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้เป็นมีหลังค่ะพี่น้องค่ะ มีแผงหลังเนาะค่ะเนาะ มีขึ้นแผงหลังค่ะ แอดสิค่อยๆ ส่องไปเด้อค่ะเด้อ เพื่อพ่อแม่พี่น้องป้องปายท่านใดตาดีๆ เนาะค่ะ อาจสิเหลียวเห็นเป็นตัวเลขหรือว่าเป็นแนวทางเนาะค่ะ ทางทีมงานสิไปนี่จากแล้วเด้อบาดค่ะ อันนั้นเป็นฐานปู่เนาะแม่ ส่องไปได้พี่ก็ได้ค่ะ
ฐานเจ้าปู่กับเจ้าย่า
ค่ะ
เพิ่นมีโชค
โอ้ เพิ่นได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเนาะ ได้โชค
ขอสร้าง
โอ้ ขอสร้าง
ลาภก้อนใหญ่
โอ้ ได้ก้อนใหญ่เลยเนาะ
เพิ่นสร้างแต่ปู่ บัดนี้เพิ่นละว่า มีเจ้าปู่แล้วจะไม่มีเจ้าย่าเหรอ ถ้าไม่มีเจ้าย่าเจ้าปู่เหงานะ
อ๋อ
ถ้างั้นลูกขอสร้างได้ไหม เพิ่นก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอ เพิ่นเลยได้โชคก้อนใหญ่อีก
โอ้ ค่ะ
สร้างต่อจ้ะ
ค่ะ
วันที่ 26 ตุลาจะเปิดบวงสรวงครั้งใหญ่จ้ะ
26 ตุลาเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ วันที่ 26 ตุลาสิเปิดบวงสรวงครั้งใหญ่ เอ้า สิมีบ่อนจอดรถบ่ล่ะแม่ สิจอดรถไว้ไส
จะสิพากันจัดหม่องนี้
โอ้ ค่ะ ค่ะ 26 ตุลาเนาะแม่เนาะ 26 ตุลาเนาะค่ะ จ้า ค่ะ พี่น้องป้องปายท่านใดมาร่วมงานได้เด้อค่ะ 26 ตุลาเนาะค่ะเนาะ อันนี้อยู่กลางเกาะเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ แอดมินพามานี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขอบคุณคุณแม่หลายๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวลูกสิส่องต้นไม้ ลูกข้องใจต้นไม้อยู่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าวิวทิวทัศน์ทางนี้เห็นภูลังกาเด้อ
ค่ะ โอ้ ส่องไปฮอดภูลังกาได้เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะแม่ ค่ะ นี่เนาะค่ะ แอดยังข้องใจต้นไม้ต้นนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ เอาค่ะ ทางทีมงานขึ้นรถเบิดเลยเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ แอดก็สิได้ลาปู่อือลือเนาะค่ะ กับย่าสร้อย กับย่าเนาะค่ะ ค่ะ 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 พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีเนาะค่ะ ซึ่งแอดก็อยากเดินทางมาแต่โดนแล้วเนาะค่ะ บ่มีโอกาสจักเทื่อค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่งงวดนี้ก็ได้มีเป็นจั่งบุญเนาะค่ะเนาะค่ะ ซึ่ง เลี้ยวจากนี้ไปก็สิเห็นทิวทัศน์ของภูลังกาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ทิวทัศน์ของภูลังกาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ฐานเจ้าปู่เจ้าย่านี่คือเขาเจ้าถืกเลขหลายเนาะค่ะพี่น้อง เขาเจ้าได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะค่ะ อธิษฐานจิตเอาเด้อ ได้รางวัลที่ 1 ก็มาสร้างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ถัดไปพุ้นก็สิเป็นภูลังกาเด้อค่ะพี่น้อง ภูลังกา ค่ะ ค่ะ อันนี้อยู่กลางเกาะเด้อค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ ปู่อือลือเฮาอยู่กลางเกาะเด้อค่ะ ติงละคลื่นอาจสิเสียจังไดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องป้องปายค่ะ พุ้นก็สิเป็นภูลังกาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ภูลังกา ค่ะ คลิปนี้แอดสิขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วค่อยพ้อกันใหม่ในศาลใหญ่ของปู่อือลืออยู่ในเมืองเนาะค่ะ เดี๋ยวอยู่บึงโขงหลงศาลใหญ่ เดี๋ยวแอดสิเดินทางไปต่อเนาะค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่อีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ ขอให้พี่น้องป้องปายทุกท่านถูกหวยรวยเงินทองค่ะ สวัสดีค่ะ